ประเทศไทยเคยมียุคทองทางเศรษฐกิจเป็นช่วงเวลาที่ค่าเงินบาทอ่อน ต่างชาติเข้ามาลงทุน มีนโยบายกระตุ้นการส่งออก เศรษฐกิจขยายตัวก้าวกระโดดติดกันหลายปี คนหนุ่มสาวและวัยทำงานจำนวนมาก มีประสบการณ์แบบว่า มากรุงเทพเสื่อผืนหมอนใบ สุดท้ายสร้างตัวได้อย่างยิ่งใหญ่ เลื่อนชนชั้นได้ในชั่วอายุเดียว นี่คือเรื่องราวของบรรดานักธุรกิจไทยจำนวนมาก ในช่วง สี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ถ้าพวกเขามาเกิดเป็นหนุ่มสาววัยทำงานในปีนี้ แม้ว่าจะเสื่อผืนหมอนใบ ก้มหน้าทำงานไม่ต่างจากที่เคยทำในอดีต โอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตแบบนั้น กลับยากกว่าหลายเท่า เพราะหันไปทางไหน แต่ละภาคธุรกิจก็ถูกจับจองเต็มแล้ว แถมยังกีดกันไม่ให้ผู้เล่นหน้าใหม่ เข้ามาเล่นในสนามด้วย และผู้อำนวยให้การกีดกันแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา ก็คือรัฐนั่นเอง ทุนนิยมในอุดมคติ คือการปล่อยให้มีการแข่งขันสูงสุด ผูกขาดน้อยที่สุด เพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราๆเป็นพระเจ้า ที่ใครๆก็ต้องเอาใจ เพื่อให้เรากลายเป็นลูกค้า แต่สำหรับไทย การร่วมมือระหว่างรัฐกับนายทุน กลับทำลายการแข่งขันที่ควรจะเป็น รัฐออกนโยบายสนับสนุนธุรกิจบางกลุ่ม จนมีอำนาจครองตลาดไร้คู่แข่ง เราเรียกกลุ่มทุนเหล่านี้ว่า กลุ่มทุนการเมือง
งานโต๊ะจีนระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐ สองร้อย โต๊ะ โต๊ะละ สาม ล้าน
เวลาเราบอกว่าเศรษฐกิจไทยไม่พัฒนา คนไทยไม่มีโอกาสทางเศรษฐกิจ ก็เพราะมีหลายธุรกิจที่ไม่เสรี งานวิจัยสำรวจว่า ยี่สิบ ปีนี้ มีแค่ไม่กี่อุตสาหกรรมเท่านั้นที่มีการแข่งขันเพิ่มขึ้น ในขณะที่อุตสาหกรรมอีกหลายส่วนกลับแข่งขันน้อยลงทั้งนั้น และภาคอุตสาหกรรมที่ไร้การแข่งขันเหล่านี้ มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับกลุ่มการเมือง เอาจริงๆ ไม่ต้องมีงานวิจัย ก็เห็นกันอยู่ชัดๆว่าชีวิตเราวนเวียนกับแบรนด์สินค้าและบริการไม่กี่แบรนด์เท่านั้นโครงสร้างทางเศรษฐกิจแบบทุนการเมืองนี้ มักจะหนักข้อขึ้นเมื่อประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะเสียงของคนตัวเล็กตัวน้อยจะหายไป และนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ การที่รัฐออกนโยบายซึ่งส่งผลดีต่อเอกชนรายใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้วในสังคมไทย ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เรามีช่องทีวีอยู่ ห้า เจ้า สามในห้าเป็นของรัฐบาล เหลือแค่สองช่องที่เป็นเอกชนผู้ผลิตรายการจึงมีตัวเลือกแค่สองทางนี้ เจ้าของช่องทั้งสองนับเป็นครอบครัวนักธุรกิจที่รวยที่สุดในยุค ผ่านการเก็บค่าโฆษณาที่แพงมหาศาล มีอยู่ช่องหนึ่ง เมื่อสืบสาแหรกครอบครัวแล้วจะพบว่า ผู้ก่อตั้งมีพี่สาวเป็นภรรยาของจอมพลประภาสจารุเสถียร ซึ่งเป็นมือขวาของจอมพลถนอมกิตติขจร เผด็จการตัวจริงในประวัติศาสตร์ไทย ปี สองพันห้ ห้าร้อยสิบ ช่องดังกล่าวได้รับสัมปทานคลื่นโทรทัศน์ ซึ่งผู้ลงทุนคือตัวพี่สาวและตระกูลของสามีผู้ก่อตั้ง ซึ่งไม่ใช่ตระกูลไก่กาธรรมดา แต่อดีตเป็นถึงข้าราชบริพารสำคัญในสมัยรัชกาลที่ หก และ เจ็ด มีคนหนึ่งในตระกูลนี้ที่คนทั้งประเทศรู้จักเพราะว่าไปยิงเสือดำตาย ผู้ก่อตั้งช่องและสามีมีลูกด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือผู้จัดละครชื่อดังที่คนทั้งประเทศเรียกกันว่าคุณ เท่าที่เรารู้ตลอด สี่สิบ ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งช่องนี้ ไม่เคยมีการประมูลสัมปทาน จนกระทั่งกสทช.และผู้เล่นใหม่ๆอย่างช่องทางออนไลน์เกิดขึ้น ถึงมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างอุตสาหกรรม แต่ในช่วงหนึ่ง ช่องทีวีนี้คือขุมทรัพย์อันใหญ่โตมหาศาล ใครอยากจะขายอะไรก็ต้องมาโฆษณาผ่านช่องนี้ ผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางเติบโตยาก เพราะไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าโฆษณา เหลือไว้แต่ผู้ประกอบการรายใหญ่ และนี่ก็คือผลของการกินรวบทางธุรกิจโดยผู้นำเผด็จการเบ็ดเสร็จ
Wow.
คนยุค เก้าสิบ น่าจะคุ้นเคยกับชื่อ ที บี ไอ หรือไทยเมลอนเท็กซ์ไทล์ อดีตบริษัทสิ่งทอที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีโครงสร้างความสัมพันธ์กับรัฐคล้ายๆกัน ผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นสามีของลูกสาวจอมพลถนอม ที บี ไอ สะสมทุนได้จากการทำผ้าห่มขายให้กับกองทัพบก ซึ่งผบทบในเวลานั้นจะเป็นใครที่ไหน ก็คือประภาสจารุเสถียรนั่นเอง เรียกว่าใช้งบประมาณแผ่นดินสะสมทุนให้ตัวเอง จนกลายเป็นบริษัทใหญ่โตขึ้นมาจนกระทั่งวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้ไทยเมลอนต้องเลิกกิจการ ที่ดินขนาดมหึมาของโรงงานตกเป็นข้อพิพาท แย่งชิงกันมายาวนานกว่า สอง ทศวรรษ แต่ถึงจะบอกว่าปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว ความเปลี่ยนแปลงสำคัญจริงๆของระบบทุนนิยมไทยก็เกิดขึ้นหลังจากมีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และการขึ้นมาของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตร อภิชาติสถิตนิรามัยเคยเสนอไว้ว่าก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายทุนเข้าหาอำนาจได้จากหลายช่องทาง ผ่านมุ้งการเมืองต่างๆ รวมไปถึงผู้มีอิทธิพลนอกรัฐธรรมนูญและเครือข่ายวัง โดยมีศูนย์กลางอิทธิพลอยู่ที่นายทุนธนาคาร วิกฤตต้มยำกุ้งทำให้อิทธิพลของธนาคารอ่อนลง และเปิดให้กลุ่มทุนที่ไม่ใช่ทุนธนาคารอย่างทักษิณและพรรคไทยรักไทยเติบโตขึ้นอีกทั้งรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาฝ่ายบริหารอ่อนแอ ลดการคานอำนาจ ช่วยให้พรรคใหญ่เข้มแข็ง ก็ทำให้มีแค่เครือข่ายทุนของพรรคไทยรักไทยเท่านั้นที่จะเข้าถึงอำนาจได้ เกิดข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน และคอร์รัปชันเชิงนโยบายในกลุ่มไทยรักไทย จากการรวบอำนาจทางเศรษฐกิจแบบนี้ และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขับทักษิณออกไปจากเกมการเมือง เพื่อทำลายระบบกินรวบ แต่ผ่านรัฐประหารมาสองครั้ง เราถึงตระหนักว่าลักษณะกินรวบทางเศรษฐกิจไม่ได้หายไป แต่ได้รับการสืบทอดแนวทางต่อโดยคณะรัฐประหาร ผ่านรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และผ่านเครือข่ายพรรคพลังประชารัฐ
นี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว
กลุ่มทุนการเมืองเข้ามาแอบอิงกับรัฐบาลทำให้การกีดกันกลุ่มธุรกิจหน้าใหม่เป็นระบบขึ้น การเข้าถึงอำนาจกำหนดนโยบายของกลุ่มทุนใหญ่ก็ง่ายขึ้นด้วย และถ้าอยากรู้ว่ากลุ่มทุนไหนบ้างที่แอบอิงอยู่กับรัฐในเวลานี้ ก็ให้ไปดูบรรดาโครงการที่มีชื่อต่อท้ายว่าประชารัฐว่ามีบริษัทอะไรบ้าง หรือรายชื่อผู้บริจาคให้มูลนิธิอื้อฉาวอย่างป่ารอยต่อ ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมได้เช่นกัน บรรดากลุ่มทุนพวกนี้เกือบทั้งหมด คือกลุ่มทุนที่อยู่ในภาคธุรกิจที่การแข่งขันต่ำทั้งนั้น มีตัวอย่างในช่วง สิบ กว่าปีมานี้อยู่ว่า รัฐมีแนวโน้มที่อาจจะช่วยกลุ่มทุนบางกลุ่ม ครอบงำตลาดและกีดกันการแข่งขันได้อย่างไรบ้าง กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐมอบหมายให้บริษัทกรุงเทพธนาคม บริษัทลูกของกรุงเทพ ดำเนินโครงการนำสายสื่อสารลงใต้ดินในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แต่กรุงเทพธนาคมมีงบไม่ถึง เลยส่งจดหมายเชิญชวนบริษัทอื่นๆ มาลงทุนในโครงการนี้ น่าประหลาดใจมากที่มีเพียงบริษัทเดียวที่ยื่นประมูลเข้ามา คือบริษัทชื่อดังพยางค์เดียวเจ้าหนึ่งในกลุ่มโทรคมนาคม ซึ่งได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้แบบเต็มๆ แถมกรุงเทพยังให้สิทธิในการหาผลประโยชน์จากท่อร้อยสายของรัฐได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี การได้สิทธิดังกล่าวเพิ่มข้อกังวลมากว่าอาจจะเปลี่ยนทิศทางของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไปเลย เพราะนอกจากการถือสิทธิดังกล่าวอาจกระทบผลประโยชน์ของผู้ให้บริการรายอื่น ลดทอนการแข่งขันของประเทศ ยังอาจทำให้ประชาชนต้องแบกภาระค่าบริการเพิ่มขึ้น เพราะเอกชนย่อมมีแรงจูงใจในการทำกำไรมากกว่ารัฐ ต้นทุนการบริการสูงขึ้น ทำให้การแข่งขันในเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังมาแรงด้อยประสิทธิภาพไป และอาจจะกลายเป็นโมเดลสัมปทานที่ทำกันไปทั่วประเทศ หนึ่งในธุรกิจที่เติบโตมากที่สุดตั้งแต่รัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด ก็คือธุรกิจพลังงาน ช่วงรัฐประหารใหม่ๆ มีการออกชื่อเรียกคนเข้าไปปรับทัศนคติ หนึ่งในผู้ที่ถูกเรียกก็คือนักธุรกิจด้านพลังงานคนหนึ่ง ซึ่งในเวลานั้นคณะรัฐประหารมองว่าเป็นนายทุนใกล้ชิดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ หลังโดนปรับทัศนคติออกมา บริษัทพลังงานของเขาใช้เวลา แปด ปีจากมหาเศรษฐีปลายแถวในปี ห้าหก ก้าวขึ้นมาติดอันดับท็อป ห้า มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในไทย ความร่ำรวยของเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่เราต้องจ่ายค่าไฟแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ปริมาณการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยตอนนี้เรามีไฟสำรอง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขมหาศาลมาก ที่ตัวเลขมันสูงขนาดนี้ ก็เพราะว่ารัฐบาลมีนโยบายรับซื้อไฟฟ้าจากโรงงานเอกชนหลายแห่ง จนบริษัทพลังงานเหล่านี้ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ โรงผลิตไฟฟ้าที่ล้นเกิน ทำให้ต้นทุนค่าไฟสูงขึ้น รัฐบาลต้องจ่ายค่ามีไฟฟ้าสำรอง แต่คนจ่ายที่แท้จริงก็คือพวกเราประชาชน โดยมาในรูปของค่า เอ พี ในบิลค่าไฟทุกเดือนเฉลี่ย ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหน่วย ยังมีตัวอย่างนายทุนที่สะสมทุนผ่านความใกล้ชิดกับกลุ่มการเมือง รับสัมปทานจากภาครัฐไปพร้อมๆกับขยายธุรกิจของตัวเอง และมีแนวโน้มจะกลายเป็นกลุ่มทุนที่ครอบงำตลาดในอนาคตเมื่อทุนใหญ่ขึ้น มันมีตู้เติมเงินมือถืออยู่ตู้หนึ่ง เจอได้ทุกชุมชน กับตู้ชงน้ำสีขาวๆที่ช่วงหนึ่งฮิตมากในหมู่วัยรุ่น ทั้งสองตู้นี้มีเจ้าของเป็นบริษัทเดียวกัน คือ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นตัวอย่างของนักธุรกิจที่ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ เอาชนะโครงสร้างอันเหลื่อมล้ำของสังคม ก้าวขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีสำเร็จในหนึ่งชั่วคน แต่ปรากฏว่าพอไปดูโครงการอื่นที่บริษัทนี้ทำมาด้วย จะพบว่าเขามีธุรกิจก่อสร้างให้หน่วยงานรัฐจากหลากหลายกรมหลากหลายกระทรวง หรือจากมหาลัยรัฐ ข้อมูลระหว่างปีงบประมาณ ห้าแปดถึงหกห้า บริษัทในเครือของเขาเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานรัฐรวมวงเงินกว่า สามพัน ล้านบาท เฉพาะในปี หกสาม ก็กวาดคู่สัญญาไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทแล้ว และสัญญาแพงที่สุดมาจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่สังกัดกระทรวงคมนาคม ซึ่งมีเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐมนตรี นอกจากนี้เขายังมักได้ไปนั่งในบอร์ดรัฐวิสาหกิจสำคัญที่มีเจ้ากระทรวงเป็นรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยด้วย เช่น บอร์ดการบินไทย สังกัดกระทรวงคมนาคม และบอร์ดองค์การเภสัชกรรม สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ยังไม่หมด หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเครื่องดื่มผสมกัญชาที่ขายในตู้ชงน้ำของบริษัทนี้เริ่มวางขายไม่กี่วันหลังจากประกาศปลดล็อกกัญชา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะบริษัทมีวิสัยทัศน์กว้างไกลทางธุรกิจ หรือเป็นเพราะรู้วงในกันแน่ว่ายังไงพรรคภูมิใจไทยจะผลักดันนโยบายกัญชาเกิดขุมทรัพย์ใหม่จากนโยบายรัฐ แม้ตอนหลังจะถูกกระแสสังคมกดดันและผิดประกาศกระทรวงสาธารณสุขจนต้องถอนเครื่องดื่มตัวนี้จากตู้ไปก็ตาม
กัญชาเป็นยาพารวย
นอกจากเรื่องสัมปทานยังมีปัญหาอื่นๆอีกที่ทำให้ทุนนิยมไทยไม่ก้าวหน้าไปไหน เช่นการมีอยู่ของกฎหมายบางฉบับที่ช่วยให้การกีดกันทางการค้าง่ายขึ้น ที่จะชัดก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการผลิตสุราที่ตั้งเกณฑ์การผลิตให้นักธุรกิจรายเล็กๆเข้ามาแข่งขันได้ยาก หรือโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนของคนไทยที่ต่ำ เพราะมีธนาคารน้อยราย แถมยังให้กู้ยาก และองค์กรตรวจสอบการแข่งขันทางการค้าที่ไร้ประสิทธิภาพ เรามีคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าเป็นแห่งแรกในอาเซียน แต่ไม่เคยลงดาบกับกลุ่มทุนการเมืองขนาดใหญ่เลยสักครั้ง
ต้องตบมือนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีการผูกขาดแล้วก็แข่งขันอย่างเป็นธรรมมาโดยตลอดสิบกว่าปี
อย่าว่าแต่กฎหมายกีดกันทางการค้าเลย บางครั้งกฎหมายอาญายังเล่นงานบรรดาคนในตระกูลทุนใหญ่เหล่านี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ ขนาดเมาแล้วขับชนตำรวจตายทั้งคน นี่คือสภาวะที่เกิดขึ้นกับทุนนิยมไทยตอนนี้ กลุ่มทุนบางกลุ่มเติบโตขึ้นมาเป็นทุนใหญ่ที่ครอบงำตลาดจากช่องทางที่รัฐอำนวยให้ เกิดทุนรายใหญ่ในแต่ละภาคธุรกิจการแข่งขันต่ำ ไม่มีช้อยส์ในตลาดให้เลือก และทุกคนได้รับผลกระทบจากสภาวะที่เลือกไม่ได้นี้ การเลือกไม่ได้ของพวกเราทุกคน ยิ่งป้อนเงินให้บรรดานายทุนเหล่านี้เติบโตขึ้นไปอีก หลายคนอาจจะแย้งว่าไม่จริงเราเลือกได้ว่าจะบริโภคอะไร แต่การเลือกว่าจะไปดูหนังในโรงหนัง A หรือว่าโรงหนัง B ดีกว่ากัน หรือเลือกว่าวันนี้จะดื่มเบียร์ยี่ห้อไหน จากเจ้าตลาดแค่ สี่ห้า เจ้า นั่นมันคือการเลือกได้จริงๆหรือเปล่า นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่เราอาจตระหนักถึงกันน้อยเกินไป พูดถึงมันน้อยเกินไป การดำรงอยู่ของกลุ่มทุนที่มีอำนาจมหาศาลขนาดนี้ กีดกันขนาดนี้ โดยปราศจากการตรวจสอบและการแข่งขัน ได้ทำลายเศรษฐกิจไปเท่าไหร่เกิดความเสียหายในเชิงงบประมาณขนาดไหน และประชาชนอย่างเราไม่มีโอกาสได้เติบโตทางเศรษฐกิจเป็นตัวเลขมากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดนี้คือคำตอบที่ไม่มีใครตอบได้ ชัยชนะทางการเมืองไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนสสในสภา แต่คือการปักหลักคุณค่าประชาธิปไตยให้ยืนอยู่ได้ในสังคมไทย เราขอเชิญชวนให้ทุกคนมาสนับสนุน Common School ทำงานทางความคิด ติดอาวุธทางปัญญา สร้างจิตสำนึกแบบใหม่ เพื่อประเทศไทยที่มีอนาคตกว่าในปัจจุบัน เพียงแค่การสมัครสมาชิกหรือ Subscribe Fanpage Facebook ของ Common School เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน คุณคือหนึ่งคนที่จะทำให้ความฝันของพวกเราเป็นจริงขึ้นมาได้ค่ะ